สนับสนุนข่าวโดย ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี เดย์สปา ศาลฎีกายกฟ้องคดีสลายม็อบพันธมิตรปี ห้าหนึ่ง
กลับเข้าสู่รายการ Weekly Round Up ค่ะ และอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายกับข่าวอันดับที่หนึ่งประจำสัปดาห์นี้ค่ะ เป็นกรณีที่ศาลฎีกายกฟ้อง สี่ จำเลยคดีสลายม็อบพันธมิตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ระบุว่าการชุมนุมไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบ
อืม
ตัดสินเรียบร้อยค่ะ
อืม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  เอ่อเวลาคดีนี้ออกมานะคุณก็จะเห็นเพราะว่าคดีเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้มันเป็นคดีทั้งสองฝากฝั่ง
อืม
นะของคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างกัน คดีไหนออกมาในฝั่งไหนและเป็นประโยชน์กับใคร หรือสร้างความไม่พอใจให้กับใครเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็น ผมมองคดีนี้อย่างนี้นะ มันมีรายละเอียด ปลีกย่อยเยอะแยะ
ค่ะ
ศาลจะตัดสินเนี่ย เขาไม่ได้ตัดสินแค่สิ้นสุดของคดีนี้ ผมเชื่อว่าเขามองว่า ตัดสินไปแล้วอะไรเป็นประโยชน์กับสังคมมากที่สุดถูกต้องชอบธรรมที่สุดเพราะข้ออ้างเหตุผลที่ศาลให้เนี่ย ถูกต้องหมดไม่ว่าเขาจะพูดมุมไหนยังไงนี่ก็คือการตีความทางด้านกฎหมายนะ
ค่ะ
แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือ ประเทศไทย จะได้ประโยชน์จากมันหรือเสียหายจากมันน้อยที่สุด
อืม
ยังไง
อืม
นะ เพราะฉะนั้น ผมเองนี่ผมก็มีความคิดเกี่ยวกับคดีต่างๆเหล่านี้ในการส่วนตัว
ค่ะ
นะฮะแต่เมื่อศาลตัดสินมานะ ผมจะไม่ท้วงติงเด็ดขาด
อืม
และผมก็อยากจะเห็นประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะ วันนี้เหลือหลักการ ทางกฎหมายก็คือศาลยุติธรรม
ค่ะ
ท่านต้องให้ศาลยุติธรรม ของไทยวันนี้ ศักดิ์สิทธิ์
อืม
และเชื่อเหลือกติกานี้กติกาสำคัญอันเดียวที่จะทำให้สังคมเดินไปข้างหน้าได้ ถ้าคุณไม่รับการตัดสินของศาลสถิตยุติธรรม เมืองไทยจะเหลืออะไรให้ยอมรับ
ค่ะ
นะฮะ ศาลเป็นองค์กรที่ใช้กฎหมายแล้วแล้วทุกประเทศทั่วโลก จะต้องเป็นนิติรัฐเหมือนกันหมดรัฐที่กฎหมายเป็นตัวกำหนดบทบาทของสังคม
อืม
นะฮะ แสดงออกได้แต่ระวังอย่าไปละเมิด
ค่ะ อืม
นะฮะคือแสดงออกความคิดเห็นได้ผมในฐานะสื่อมวลชนผมไม่แสดงออก
อืม อืม
นะฮะ แต่ว่าประชาชนอื่นๆแสดงออกได้แล้วก็
ค่ะ แสดงออกได้แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับความตัดสินนะคะ
แล้วก็เออ ใช่ไม่ใช่แสดงออกแล้วจะเอาอย่างนี้และอีกฝั่งหนึ่งก็ฉันก็จะเอาอย่างนี้
อืม
มันมันกลายเป็นเรื่องที่ว่ามันไม่รู้ที่สิ้นสุด
ค่ะ
วันนี้ทุกอย่างต้องสิ้นสุดที่กระบวนการยุติธรรม
อืมอืม
นะฮะและมันถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์
ค่ะ
ศาลคงไม่มาให้เหตุผลหรอกว่า ในทาง รัฐศาสตร์คืออะไร
ค่ะ
ใช่ไหมมันมีนิติศาสตร์มันมีรัฐศาสตร์เขามองละเอียดมากเขามองลึกซึ้งไปถึงว่า ทำอย่างนี้แล้วประเทศชาติได้อะไรประเทศชาตินะไม่ใช่คน
อืม
ผมคิดว่าเขาคิดอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วคำตัดสินของเขา ขอให้ยอมรับและขอให้เดินหน้ายิ้ม
อืม
นะใครที่ยืนขึ้นมาและยิ้มกับคำตัดสินซึ่งแม้ตัวเองจะเป็นโทษ
ค่ะ
คนนั้นจะมีเกียรติและสูงขึ้นมาบนแผ่นดินทันที
อืม แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะยังมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องใช่ไหมคะ
มีมีเขาก็ต้องธรรมดา
อืม
เคลื่อนไหวผมต้องบอกเคลื่อนไหวได้
เคลื่อนไหวตามกระบวนการ
ได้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 แต่ว่า ต้องระมัดระวังอย่าให้เกินเส้นที่แห่งความสมควร
ค่ะ
นะ
อ่ะ เอาละค่ะ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับ เก้า อันดับข่าวประจำสัปดาห์นี้ค่ะ แต่ว่าในช่วงตลอดทั้งสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมควรจะติดตามข่าวในเรื่องไหนคะ
อ่ามันมีข่าวใหม่อันนึงนะโผล่ขึ้นมานะจริงไม่จริงไม่รู้
อืม ค่ะ
ข่าวท่านธรรมชโย ว่าไปอยู่แถวยุโรป
ไปแล้วค่ะมีข่าวมาว่าแบบนั้น
อ่าจริงไม่จริงไม่รู้นะเพราะฉะนั้นตามไปเพราะข่าวพวกนี้นะมันมันสร้างง่าย
อืม
นะฮะจะโกหกจะอะไรจะเล่นกันยังไงก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปตื่นเต้นกับมัน
ค่ะ
ข่าวหลายข่าวที่ออกมาทางโซเชียลมีเดียยังไม่มีการยืนยัน น่าติดตามก็ติดตามไปไม่เป็นไร ข่าวอื่นๆนะ
มีอีกไหมคะ
มันยังไม่จบไอ้ข่าวที่เกี่ยวกับคดีความอะไรต่างๆในช่วงนี้
ทางด้านการเมืองก็ยังมีความเคลื่อนไหวนะคะ
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะก็มีอีกหลายคดีที่ต้องติดตามกันตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนจากการขอฝากช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะคะ ทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยค้นหาคำว่า Weekly Round Up ก็จะสามารถรับชมรายการย้อนหลังของเราได้เลยค่ะ แต่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณไทยประกันชีวิตริมพูการ์เด้นรีสอร์ท อาร์ เอ็ม ที นะคะแล้วก็ แอร์เอเชีย ด้วยนะคะ ดิฉันคุณเฉลิมและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ